คือวันนี้เราอยู่บ้านคนเดียว แล้วเราไม่มีอะไรทำอ่ะเราดูคลิปจนเขาเบื่อแล้วอ่ะ ใจใจไหมพี่เรารักกูไหม เราไม่มีอะไรจะเต้นแล้วอ่ะ แต่พ่อน่าใกล้น่าจะมาแล้ว คิดไม่มีอะไรออกแล้วเฮ้ยเฮ้ยทุกคนเรามาแป๊บนึงเราเจออะไรอยู่ในตู้ไม่รู้ ทุกคนรู้จักไหมอันเนี้ยเราไม่เคยกินเลยนะพ่อกับแม่เรารู้ว่ามันชื่ออะไร แต่เราไม่เคยกินพวกผักไอที่มันเป็นนี่นี่เลย ลองกินไหมอยากลองกินอ่ะ เขาเรียกลูกมันไง แอะ แอะ เอ๊ะ ขมอ่ะ มันขมจริงๆอ่ะ มากินอีก เหมือนรสชาตินี้เราเคยกินแล้ว อ้าวว้าวแพ้ โอ้ ขอขอเอาเอาก่อน คือมันขมจริงๆเลยนะคะทุกคน ขมจริงๆคือเราคือมาไม่ได้เลยอ่ะ โอ้เหมือนวาระเพชรเลย คือเราไม่ชอบกินยานะมันขมแล้วว่า เราชอบกินยามันมากกว่ามันกินง่ายขอล้างปากก่อน ไม่ลองแล้วไม่ลองเฮ้ยกินขนมดีกว่า อันนี้น่าจะมีต่อ อี พี สองเพราะว่าใกล้จะหมดแล้ว วิแสงนี่มันไม่สวยเลย เอ้ย ถ้าใครรู้ก็บอกชื่อมันมาด้วยนะเราไม่อยากถามพ่อเราไม่อยากถามชื่อ เราไม่อยากถามพ่อแม่เพราะว่าขี้เกียจพ่อกับแม่ก็ไป ไปโลตัสกันไปซื้อหมูซื้อผักนะทุกคน บ๊ายบาย